ชายคนนี้นะครับคือนักมายากลที่เรียกได้ว่าเป็นราชาแห่งนักมายากลเลยทีเดียว แต่ในวันที่เขาเสียชีวิตเนี่ยหลายๆคนเนี่ยกลับมองว่าเขาถูกวางแผนฆาตกรรมมากกว่า เกิดอะไรขึ้นกับเขาในวันนั้น และเขาเนี่ยเสียชีวิตได้อย่างไร ไปติดตามกันต่อในลึกลับจากมาเล่า อี พี นี้ครับ เรื่องราวนี้นะครับเป็นเรื่องราวของชายที่มีชื่อว่า Hary Houdini ชายคนนี้นะครับถูกขนานนามว่าเป็นราชาแห่งมายากล คือเขาเนี่ยมักจะเล่นกลหรือว่าเล่นมายากลที่เรียกได้ว่าตื่นตาตื่นใจผู้คนเป็นอย่างมากเลยนะครับ และจุดเด่นของการเล่นกลของเขาเนี่ยมันก็คือการหลบหนีจากการที่ถูกพันธนาการเอาไว้โดยที่มันเหลือเชื่อมากๆอีกด้วยนะครับนั่นจึงทำให้เขาเนี่ยได้รับอีกหนึ่งฉายานั่นก็คือราชาแห่งการหลบหนีนั่นเองนะเขาเนี่ยได้เสียชีวิตไปในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก นะครับเพียงแต่ว่าในการเสียชีวิตของเขาในวันนั้นเนี่ยปรากฏว่าหลายๆคนนะครับต่างก็เชื่อว่าเขาเนี่ยไม่ได้เสียชีวิตตามสาเหตุที่แพทย์ระบุเอาไว้นะครับแต่เป็นไปได้ว่าเขาเนี่ยอาจจะถูกวางแผนฆาตกรรมนั่นเอง เรื่องราวจะเป็นยังไงนะครับเราจะต้องย้อนกลับไปก่อนหน้านี้เลย Hary Houdini นะครับมีชื่อจริงว่าเอริกไวส์นะครับเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ ในเมืองบูดาเปสต์ของประเทศฮังการีนะโดยที่ครอบครัวของเขานะครับได้ย้ายไปอาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกาเมื่อตอนที่เขาอายุได้เพียงแค่ สี่ ขวบเท่านั้นเอง หลังจากนั้นจึงได้ตั้งรกรากในเมืองออโรราของรัฐอิลลินอยส์ในช่วงวัยเด็กนะครับฮูดินี่เนี่ยได้เริ่มต้นเข้าวงการมายากลนะครับก็คือเข้าวงการนี้ตั้งแต่ยังเด็กเลย เขาเนี่ยได้เริ่มฝึกฝนการแสดงมายากลที่บ้านนะครับแล้วก็พยายามที่จะแสดงกลต่างๆนะเพื่อที่จะหาเงินมาเลี้ยงตัวเอง ในช่วงวัยรุ่นนะครับเขาก็ได้เริ่มแสดงกลกลหนึ่งนะครับที่เริ่มทำให้เขาเนี่ยโด่งดังแล้วก็มีชื่อเสียง นั่นก็คือ The King of Cards นั่นเองนะครับและต่อมาเนี่ยจึงเริ่มค่อยๆพัฒนาตัวเองเริ่มเล่นกลที่มันแบบอันตรายมากขึ้นแล้วก็เริ่มยากมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับนั่นก็คือการหลบหนีจากการถูกพันธนาการเอาไว้หรือว่าถูกมัดถูกล่ามอะไรต่างๆนะครับนั่นทำให้เขาเนี่ยชื่อเสียงโด่งดังในเวลาอันรวดเร็วมากๆเลยในช่วงปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า นะครับฮูดินี่เนี่ยได้เปลี่ยนชื่อจากนายไวส์คนเดิมนะครับมาเป็น Hary Houdini ก็คือชื่อที่โด่งดังมากๆของเขานะครับโดยนำชื่อนี้เนี่ยมาจากนักมายากลคนหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าชองยูจินโรเบิร์ตฮูดินีนั่นเอง เขาเนี่ยเป็นนักมายากลชาวฝรั่งเศสผู้โด่งดังนะครับ และในช่วงเวลานั้นนั่นเองนะครับฮูดินี่เนี่ยหลังจากที่ได้ชื่อใหม่นะแล้วก็เริ่มโด่งดังมีชื่อเสียงอะไรมากยิ่งขึ้นเนี่ยก็ได้เริ่มแสดงการหลบหนีออกจากสถานการณ์ที่ท้าทายมากต่างๆนานานะครับไม่ว่าจะเป็นการหลบหนีจากการถูกกุญแจล็อกมือเอาไว้ การหลบหนีออกจากห้องที่เต็มไปด้วยน้ำนะครับก็คือเหมือนขังไว้ในห้องเป็นกล่องเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ใส่น้ำเข้าไปแล้วก็หลบหนีออกมาได้ รวมไปถึงการหลบหนีออกมาจากกรงเหล็กที่ถูกล่ามเอาไว้นะครับและการถูกมัดด้วยเชือก คือไอ้กลพวกนี้เนี่ยมันดูอันตรายก็จริงนะครับแต่เขาเนี่ยก็มีเทคนิคในการที่จะหลบหนีออกมาได้ในทุกๆ ครั้งนั่นทำให้เขาเนี่ยจึงมีชื่อเสียงที่ค่อนข้างที่จะโด่งดังมากยิ่งขึ้น ความสามารถพิเศษอีกหนึ่งอย่างของเขานะครั